ช่วงเลือกคุณค่าเลือกคุณภาพเลือกตราข้าวทอง ที่รังสรรค์จากวัตถุดิบมากประโยชน์ จากผลิตภัณฑ์ตราข้าวทองกับเมนูสลัดแขก เทถั่วลิสงดิบเลาะเปลือกตราข้าวทองลงในภาชนะนำขึ้นตั้งไฟปานกลางคั่วจนกระทั่งสุกดีแล้วปิดไฟพักไว้ให้เย็น ใส่ถั่วลิสงดิบเลาะเปลือกตราข้าวทองคั่วสุกลงในโถปั่น ปั่นจนกระทั่งละเอียดเตรียมไว้ ใส่พริกขี้หนูสวนป่นตราข้าวทอง หอมแดงสับละเอียดและกระเทียมสับละเอียดลงในภาชนะ โขลกจนส่วนผสมทั้งหมดละเอียดเข้ากันดี เตรียมไว้ เทกะทิสำเร็จรูปลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟปานกลาง คนจนกะทิเริ่มแตกมันแล้วใส่พริกแกงที่โขลกไว้เคี่ยวต่อสักพัก เติมถั่วลิสงดิบเลาะเปลือกตราข้าวทองปั่นละเอียด ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก และเกลือป่นเสริมไอโอดีน เติมกะทิส่วนที่เหลือแล้วเคี่ยวจนส่วนผสมเริ่มข้น ปิดไฟเตรียมไว้เป็นน้ำสลัด จัดผักที่เตรียมไว้ใส่จานเสิร์ฟ ตามด้วยเต้าหู้ทอดหั่นเป็นลูกเต๋าทอดกรอบ ไข่ต้มผ่าครึ่งและมันเทศทอดกรอบให้สวยงาม ตักน้ำสลัดใส่ภาชนะ ตกแต่งด้วยถั่วลิสงดิบเลาะเปลือกตราข้าวทองคั่วสุก พร้อมรับประทานค่ะ แค่นี้ก็เสร็จพร้อมรับประทานกับเมนูสลัดแขก คุณผู้ชมสามารถเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ตราข้าวทองได้แล้ววันนี้ ที่ www.khaothong.com และ Lazada